ไตวายเร็วมากอายุสั้นก่อนวัยอันควรเสี่ยงฟอกไตและติดเตียงถ้ายังกินและมีนิสัยแบบนี้ไม่เคยมีใครบอกคนไทยว่าทำให้ไตพังสมองเสื่อมและมะเร็งปอดมาหลายคนปฏิบัติตัวดีกินอาหารสูตรเหรียญทองแต่ค่าไตยังไม่ดีขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่า 1 คุณเครียดคุณต้องปล่อยวาง 2 ว่าคุณออกกำลังกายหนักเกินไปก็ไตเสื่อมได้เหมือนกันไม่ได้หมายความว่าไตพังแค่ไตมันทำงานหนักนะครับดังนั้นระวังออกกำลังกายหนักไปไตลดลงได้นอนน้อยไตลดลงได้ดื่มแอลกอฮอล์ไตลดลงได้กินน้ำจิ้มน้ำปลาซีอิ๊วหรืออะไรที่มันเค็มๆไตลดลงได้อันสุดท้ายเลยที่คนไทยมองข้ามก็คือฝุ่นครับฝุ่นทำร้ายทุกอวัยวะในร่างกายมันไปที่ไตมันไปที่ปอดไปที่สมองไปที่ตับไตพังได้สมองเสื่อมได้นะครับหลอดเลือดอักเสบได้ความดันสูงได้ 5 วิตามินที่บำรุงร่างกายทั้งไตตับสมองหัวใจหลอดเลือดก็คือ 1 D3 K2 สำหรับสูงวัยในเรื่องวัยทองกระดูกพรุน2นะครับวิตามิน B ทุกตัว 1 2 3 4 5 6 7 9 12 เป็นแบบ Active Form ด้วยนะ DK วิตโอเมก้า 3 สังกะสีแมกนีเซียมนะครับเป็นตัวยืนพื้นที่ควรกินทุกวันแต่วิตามินดีพอเรากินแล้วระดับในเลือดเรามันถึง 50-80 แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเรากินวันเว้นวันถ้าเราเกิน100ก็ไม่ต้องตกใจนะหยุดกินอาทิตย์นึงแล้วกลับมากินวันเว้นวันวิตามินดีผมแนะนำแบบนี้ทุกคนควรจะต้องกินให้มีระดับในเลือดที่ดีใครอยากได้ความรู้พิมพ์ว่า DK ขนมอะไรผู้ป่วยไตไม่ควรกินอันดับที่ 1 พวกฝอยทองทองหยิบทองหยอดพวกนี้คือน้ำตาลสูงมาก2นะครับพวกขนมปังไส้กรอกหรือครัวซองชีสมันมีโปรตีนไหมน้อยมากแถมเป็นโปรตีนแปรรูป3นะครับคุกกี้เนย butter cake 4ขนมเปี๊ยะ5 top form เลยคือปาท่องโก๋ 6ระวังโรตีกรอบๆราดทั้งครีมเทียมทั้งมาการีนทั้งน้ำตาลและนมข้นหวาน 7 คือพวกขนมทอดอย่างอื่นพวกขนมกรุบกรอบผักผลไม้ทอดไม่ดีต่อไตท่านเลยนี่คือขนมที่ทำร้ายไตทำร้ายผิวหน้าผมเลยจัดเป็นสูตรอาหารสีแดงใครยังไม่มีสูตรอาหารสีแดงพิมพ์ว่าสีแดงคนที่เป็นโรคไตต้องกินอะไรพืชผักผลไม้ในสูตรอาหารเหรียญทองบรอกโคลีหน่อไม้ฝรั่งแตงกวาผักกาดขาวกะหล่ำปีกะหล่ำปีดาวผักบุ้งคะน้าใบเหลียงผักเชียงดามะละกระเจี๊ยบเห็ดหลากชนิดไม่เอาน้ำมันพืชไข่ดีปลาได้ไก่ได้เนื้อแดงเลี่ยงหมอจะชอบกินใบเหลียงกับเชียงดาผัดไข่แบบไม่น้ำมันไม่เค็มผัดน้ำดังนั้นไฟเบอร์ผักใบและไข่ดีต่อไตท่านคุณต้องกินไฟเบอร์ให้ถึงวันละ30 กรัมเป็นต้นไปถ้าคุณอยากฟื้นฟูไตและลดไขมันเลวก็มีตัวไฟเบอร์ที่ผมทำเป็นไฟเบอร์สกัดจากผัก8ชนิดไฟเบอร์1ซองได้ไฟเบอร์เท่ากับผัก1กิโลทำมาจากผัก8ชนิดและเป็นพรีไบโอติก7แหล่งมีโปรไบโอติกส์ด้วยกินวันละ1ซองถ้าคุณกินผักไม่ถึงผมเชื่อว่าไม่มีใครกินผักในวันละครึ่งกิโลถึง1กิโลเป็นไปได้น้อยมากบางทีผักสลัดครึ่งกิโลไฟเบอร์ยังไม่ถึง10กรัมเลยนะถ้าไม่ถึงเราไปกินตัวไฟเบอร์เสริมใครอยากได้สูตรก็พิมพ์ว่าไฟเบอร์7แล้วเป็นโรคไตกินอะไรไตดีขึ้นเป็นโรคไต ให้กินโปรตีนจากธรรมชาติจากพืช จากถั่วเมล็ดอ่อน ถั่วเลนทิลถั่วเหลืองเป็นลูก ถั่วขาว ถั่วแดง ถั่วลันเตา ถั่วลูกไก่ พูดเสมอเลย เพราะงานวิจัยมันเยอะมาก มันเป็น superfood ที่คนไทยกินไม่เป็น แต่ว่าในคนที่อายุ 100 ปีบวกๆเนี่ยเขากินกันแบบนี้ กินถั่วเน่า กินถั่วลันเตา อายุยืน เพราะวิตามินเยอะ เกลือแร่เยอะ กากใยเยอะ โปรตีนเยอะ ไฟเบอร์เยอะ ครบสารอาหารชะลอวัย กินถั่วเหล่านี้แทนเนื้อสัตว์สักวันละมื้อ 2 มื้อ แล้วไตคุณจะดีขึ้น ใครอยากได้ถั่วพิมพ์ว่าถั่ว มัทฉะเป็นสุดยอดน้ำชะลอวัยที่คนญี่ปุ่นดื่มทุกวัน ถ้าคุณเป็นโรคไตคุณดื่มมัทฉะได้ แต่อย่าดื่มมัทฉะหวาน อย่าดื่มมัทฉะผสมนม อย่าดื่มมัทฉะที่เป็น 3 in 1 อย่าดื่มมัทฉะที่มีรสชาติอะไรเลยนอกจากขมหรือว่าฝาด แต่ว่ามัทฉะของผมไม่ขมไม่ฝาด แล้วมัทฉะกินแล้วมันดียังไงหนึ่งเลยมันฆ่าเซลล์มะเร็งตัวอ่อนได้ในหลอดแก้ว 2 มันช่วยบำรุงกระดูกคุณได้ กระดูกคนญี่ปุ่นแข็งแรงเขากินนัตโตะกับดื่มมัทฉะกับถั่วเหลือง แล้วมัทฉะครับช่วยในเรื่องของลดไขมันเลวได้ด้วยนะ เร่งระบบเผาผลาญได้ ใครอยากได้มัทฉะพิมพ์ว่ามัทฉะ 5 น้ำห้ามกินในผู้ป่วยโรคไต น้ำอันที่ 1 ก็คือแอลกอฮอล์ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเบียร์วอดก้า วิสกี้ทากิล่า ไวน์2นะครับคือน้ำปลา น้ำซีอิ๊วซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำหรือพวกซอสปรุงแต่งเราอย่าเติมเพิ่ม 3 ครับคือน้ำอัดลม น้ำอัดลม อึก 2 อึก หยุด 4 น้ำแดง หรือน้ำเขียว หรือน้ำทุกน้ำเลยที่มันหวาน หรือ 5 น้ำตาล ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลอ้อย น้ำตาลมะพร้าว น้ำผึ้ง น้ำตาลข้าวโพดนี่ตัวแย่เลย นี่คือ 5 น้ำที่คนเป็นโรคไตไม่ควรดื่ม สาเหตุโรคไตของฉันคืออะไร อันดับ 1 เลยบุหรี่และ PM 2.5 2 เหล้าแอลกอฮอล์ 3 กินเค็ม 4 กินไส้กรอกทุกวี่ทุกวันมาเป็นหลายปี หรือพวกเนื้อแปรรูป 5 ดื่มน้ำน้อย คุณต้องดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละ 2 ลิตร 7 สมุนไพรที่กินนานๆ ก็ระวัง 8 ยาเคมีเกินขนาด ยาแก้ปวดพร่ำเพรื่อ สุดท้ายวิตามินดีต่ำไตก็มีปัญหาได้เหมือนกัน เพราะไตคุณสร้างวิตามินดีเนาะหลายคนเลยที่วิตามินดีต่ำสิ่งที่เกิดขึ้นคือความดันสูงเสี่ยงเบาหวาน ยิ่งไตเสื่อมเร็ว ใครอยากได้ความรู้พิมพ์ว่า DK